สวัสดีครับสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับประจำวันที่ 13 ธันวาคมอยู่กับผมโคตรแอ็คนะครับอัปเดตข่าวสารของทีมลิเวอร์พูลกันนะครับวันนี้มาดูสื่ออาร์เจนติน่าหลายเจ้านะครับโหมว่าลิเวอร์พูลเนี่ยมีความใกล้เคียงในดีลของเอนโซนะครับรวมไปถึงเครียด2ปีกยังเจ็บยาวนะครับแล้วก็คุณแม่เอ็มบัปเป้จิ้นไปหงส์ติดตามได้ในข่าววันนี้ก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับสำหรับใครที่เป็นกรดไหลย้อนท้องอืดท้องเฟ้ออย่าลืมยาธาตุตาจอมทองส่วนใครที่ไอมีเสมหะอย่าลืมยาแก้ไอตาขันตีร้านขายยาทั่วไปก็มีหรือว่าสั่งซื้อได้ทางแฟนเพจแอดไลน์ของเบอร์โทรตามที่ในภาพนี้นะครับ ก็มาไล่เรียงข่าวกันในวันนี้อัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับแฟนมีตสักหน่อยนะครับสำหรับบัตรเนี่ยเปิดขายมาเป็นวันที่3แล้วนะวันนี้วันที่3ก็เป็นแฟนมีตนะครับ เกมที่ลิเวอร์พูลเจอกับเชลซีนะได้เจอผมด้วยแล้วก็ไปดูกันที่ร้านพรีเมียมคราฟต์พิซซ่าสาขาที่นวลจันทร์นะครับมีผู้สนับสนุนมากมายที่ร่วมด้วยนะครับตอนนี้เนี่ยอัปเดตยอดขายบัตรนะครับ ย้ำอีกทีนึงว่า Early Bird เนี่ยหมดไปแล้วแล้วก็เมื่อวานนี้ ตัว 999 เนี่ยขายไปครึ่งหนึ่งแล้วครับ7ใบแล้วก็ตัว 699 ไปเพิ่มอีก 2-3 ใบแล้วนะครับแต่ที่ยังเหลือเพียบเลยนะฮะก็คือ 499 ดังนั้นตอนนี้ ถ้านับยอดบัตรทั้งหมดประมาณ50ใบเนี่ยผ่านไปครึ่งทางแล้วครับขอบคุณทุกคนที่โอ้โห ค่อนข้างจองกันรวดเร็วเลยเหลืออีกครึ่งทางยังจองกันได้นะครับก็ช่องทางนะครับก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับแอดไลน์พรีเมียมคราฟต์พิซซ่านะครับถ้าใครเข้ามาแล้วของแอดไลน์พรีเมียมคราฟต์พิซซ่าเนี่ยลงมาด้านล่างจะมีคำว่าซื้อบัตรแฟนมีตอย่างนี้นะฮะก็สามารถสั่งซื้อจับจองบัตรออนไลน์กันก่อนได้เลยนะครับย้ำอีกทีหนึ่ง21 มกราคมนะสำหรับไองานนี้นะครับซึ่งถ้าบัตรหมดก่อนแล้วก็จบเลยนะฮะ50 ใบตอนนี้ไปละครึ่งหนึ่ง โอเคครับทีนี้มาดูข่าวสารในวันนี้กันนะครับเริ่มต้นที่ขอแบบติ่งสั้นๆเลยด้วยกันบอลโลกครับวันนี้มาแล้วรอบรองชนะเลิศครับ อาร์เจนติน่าเจอกับโครเอเชียนะส่วนวันพุธพรุ่งนี้เนี่ยฝรั่งเศสโมร็อกโกนะก็ใครติดตามเชียร์ใครรักใครก็ว่ากันไปนะครับเกี่ยวกับบอลโลกแบบอ้อมๆเล็กน้อยแต่ก็เกี่ยวกับลิเวอร์พูลด้วยเหมือนกันเพราะว่าตำนานของลิเวอร์พูลอย่างสตีเวนเจอราร์ดเนี่ย มีชื่อพัวพันด้วยฮะ ถ้าอย่างในล่าสุดเนี่ยก็คือ เป็นเต็ง4ร่วมนะฮะ เจอราร์ดเป็นเต็ง4ร่วมนะเต็ง1ที่จะเข้าไปคุมทีมชาติอังกฤษนะผมลืมพูด ก็คือตอนนี้ มีความเป็นไปได้ว่าแกเรธ เซาเกตอาจจะลาออกเองหรือจะโดนปลดเราก็ไม่ทราบอ่ะถ้าออกไปปุ๊บก็จะต้องหาคนมาแทนใช่ไหมทีมชาติอังกฤษเนี่ยซึ่งโปเชติโน่ตอนนี้เป็นเต็ง1เต็ง2เป็นเบรนแดน โรเจอร์นะครับแล้วก็เต็ง3ร่วมเนี่ยมี3คนเอ็ดดี้ฮาวแกรมพอตเตอร์โทมัสทูเคิลแล้วก็เต็ง4ร่วมนะครับเป็นแฟรงค์แลมพาร์ดกับสตีเวนเจอราร์ดรวมไปถึงสตีฟคูเปอร์ เจอราร์ดมีชื่อบัวพันธ์ด้วยเฉยเลยฮะ ก็มารอดูกันครับว่าสุดท้ายแล้วทีมชาติอังกฤษเนี่ยจะเลือกใครเป็นกุนซือถ้าเกิดว่ามีการปลด หรือว่าแยกทางกับแกเรธ เซาเกตจริงๆนะครับ ทีนี้มาดูที่ข่าวที่เกี่ยวกับลิเวอร์พูลของเราดีกว่านะครับเริ่มต้นมาดูข่าวของหลุยส์ ดีอาซให้ดูภาพนี้ก่อนครับภรรยาของเขาเนี่ยลงภาพ สามีของเขานะก็คือหลุยส์ดีอาซเนี่ยได้เข้ารับการผ่าตัดอย่างที่เป็นข่าวก่อนหน้านี้จริงๆว่าต้องผ่าตัด แล้วก็น่าจะผ่าตัดลุล่วงไปด้วยดีแล้วทีนี้ผมขออัปเดตจากภาพนี้ต่อเลยแล้วกันว่าหลุยส์ดีอาซเนี่ย จากการรายงานของเจมส์เพียสสายข่าวในหงแดงรวมไปถึงจากคำพูดของเจอร์เก้นคล็อปเนี่ย ก็น่าจะเป็นเรื่องจริงแล้วที่พอผ่าไปปุ๊บต้องพัก3เดือน โอ้นี่แสดงให้เห็นเลยนะครับว่าแม่นมากๆนะครับสำหรับ ปีเป้เซียร่าสายข่าวจากโคลัมเบียที่ผมเปิดให้ดูเมื่อ 2-3 วันก่อนจำได้ไหม แม่นเป๊ะเลยว่าต้องว่าไปผ่าตัดแล้วแล้วก็ต้องพัก3เดือนถึงมีนาคมโดยประมาณนั้นเลย นะครับแล้วก็เมื่อเห็นภาพนี้แล้ว ก็รู้สึกแบบ เป็นกำลังใจให้กับดีอาร์ด้วยจริงๆครับ3เดือนเดี๋ยวเจอกันครับมีนาคมโอ้โห นอกจากนี้เนี่ยเจมส์เพียสยังเขียนอัปเดตด้วยว่า ปัญหาของลิเวอร์พูลหลังจากนี้นะครับว่าทำไมคล็อปถึงใช้คำว่า smash เลยอะ smash on face อะคือแบบเหมือนโดนทุบไปที่หน้าในการที่ดีอาร์มาเจ็บซ้ำแบบนี้เพราะว่า ตัวปีกของเราที่เล่นปีกได้อะด้านซ้ายอะมันหายไป2ดีอาร์อีก3เดือนใช่ไหมครับ ผ่าตัด โชต้านี่เจมส์เพียสบอกว่า อย่างที่เขาทราบข้อมูลมาเลยคือ อย่างต่ำก็ปลายเดือนมกรา ก็คือมีอย่างต่ำเดือนครึ่งถึง2เดือนอ่ะหรืออาจจะยาวไปถึง ประมาณต้นกุมภากลางกุมภาก็ได้ประมาณเดือนถึง2เดือนที่โชต้าก็ยังกลับมาช่วยทีมไม่ได้ดังนั้นมันหายไป2ตอนนี้ก็คงต้องมาหวังพึ่งที่ดาร์วินนูนเยสครับว่าต้องไปเล่นฝั่งซ้ายแทนไปก่อนในช่วงนี้ซึ่งจะเป็นยังไง เราก็ไม่สามารถทราบได้เลยแล้วยังไงกันเนี่ยลิเวอร์พูลเราจะมีการ แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าในเดือนมกราคมในการซื้อตัวรุกมาใช้เฉพาะการเฉพาะกิจไปก่อนไหม ตรงนี้เดี๋ยวเราติดตามกันเดี๋ยวเย็นนี้ผมคิดว่าผมจะ stream เกม FIFA Online 4แล้วก็หัวข้อกระทู้หลัก topic หลักที่จะพูดก็เรื่องนี้แหละว่าเอายังไงกันดีกับตัวรุกคือตอนนี้มิดฟิลด์อะ ที่ว่าเป็นปัญหาเนี่ยผมว่าตอนนี้ตัวรุกจะเป็นปัญหามากกว่ามิดฟิลด์แล้วถ้าดูจากตัวเลือกที่เหลืออยู่ เพราะว่ามันเจ็บไป2ซึ่งมันเป็นการเจ็บยาวพอสมควรด้วยคนละ 2-3 เดือนเนี่ยนะครับ ส่วนเคสกอร์ดอนครับดาวรุ่งที่หลายคนถามเข้ามาว่าหายไปไหนเลยก็คือเขาเจ็บอะครับ10 เดือนแล้วตอนนี้ที่ดูไบก็เดินทางไปด้วยแล้วก็ซ้อมในสนามเริ่มวิ่งได้ครั้งแรกในรอบ10 เดือนครับนี่คือรายงานที่เขาบอกมาเห็นไหมฮะ โอ้โหหน้าตาค่อนข้างตุ้ยขึ้นเยอะเลยนะฮะ น่าจะแบบห่างหายสนามไปนานคงต้องเรียกความฟิตพอสมควรเลยเห็นไหม สำหรับเคสกอร์ดอน นะครับนี่ก็เป็นปีกอีกคนนึงแต่ว่าช่วงหลังนี่โดน ไม่รู้ว่ายังไงนะเพราะว่าไอ้เจ้าหนู เบนโดกนี่ก็ฟอร์มดีเหลือเกินในตำแหน่งปีกข้างขวาเหมือนกันเนี่ยนะครับ ส่วนนาบีเกต้าอัปเดตสั้นๆแล้วกันเกี่ยวกับเรื่องสัญญาใหม่เนี่ยพอกอสบอกว่ามันก็ยังมีมุมที่จะเป็นไปได้อยู่นะไม่ใช่ถึงขั้นว่าปิดโอกาสแม้ว่าตอนนี้ ข่าวอัปเดตเกี่ยวกับการต่อสัญญาฉบับใหม่เนี่ยมันยังเงียบไปเลยใช่ไหม แต่ว่าเขาให้ยกตัวอย่างอย่างเช่นดีลของ ซาร่าที่ตอนต่อสัญญาเนี่ยมันก็เงียบแบบนี้แหละและสุดท้ายตอนซัมเมอร์ก็จบลงได้ เขาก็บอกอย่าเพิ่งไปมองว่า จะแบบล้มเหลวจะแบบ แยกทางกันอย่างนั้น 100% ขนาดนั้นนะครับแล้วก็ key สำคัญเลยถ้าเกิดว่าจะมีการต่อสัญญาได้ก็คือความสัมพันธ์ระหว่าง เอเย่นนะครับเบรนส์เมอร์เอเย่นของนักเตะเนี่ยเอเย่นของเกอิต้าเนี่ยกับลิเวอร์พูลเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ดีกันมากๆตรงนี้จะเป็น key สำคัญถ้าเกิดว่าจะลุล่วงกันได้ ก็ว่ากันไปครับแต่ว่าโอ้โหผมเห็นข่าวนี้กระแสในโลกออนไลน์เนี่ย โอ้วิจารณ์กันยับเลยครับยังจะไปต่อสัญญาอีกเหรอเกอิต้าเนี่ยนะครับอ่ะมากันที่เรื่องราวของเอนโซ เฟร์นันเดสครับต้องบอกว่าเมื่อวานนี้ ในรอบคืนที่ผ่านมามันไม่มีอะไรที่จะมาโหมกระแสได้หนักเท่ากับข่าวของเอนโซ เฟร์นันเดสแล้วซึ่งมาจากสื่อ อาร์เจนตินาบ้านเกิดของเขาถึง3เจ้าด้วยกันเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังดังต่อไปนี้นะครับเริ่มกันที่เจ้าแรกที่เพื่อนๆเห็นในภาพนี่แหละนะครับลาแคปิตอลนะครับ ผม ไม่สันทัดในเรื่องของสื่ออาร์เจนตินานะแต่ก็พยายามไปหาข้อมูลมาให้ว่าสื่อเจ้านี้มียังไงอะไรยังไงนะอ่ะเจ้าแรกเนี่ยลาแคปิตอลนะครับโหมหนักผิดหูผิดตาเลย เขาแบบว่าออกตัวแรงกว่าเจ้าอื่นเลย ผู้ติดตามใน Twitter ของ ลาแคปิตอลเนี่ยมีอยู่ประมาณ 300,000 คนเลยนะ เขาบอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยได้มีการบรรลุข้อตกลงล่วงหน้านะครับ เขาบอกลิเวอร์พูลได้มีการตกลงบรรลุข้อตกลงล่วงหน้ากับทางเบนฟิก้า ในการเซ็นสัญญาเอนโซ เฟร์นันเดสที่ ในปี 2023 โอ้โหมาแบบออกตัวแรงขนาดนี้เลยครับว่าบรรลุข้อตกลงกับเบนฟิก้าเซ็นเอนโซล่วงหน้าแล้วอ่ะ แล้วก็คำถามที่ผมเกิดขึ้นในใจเลยหลังจากได้ยินข่าวนี้อ่านข่าวนี้ก็คือ เฮ้ย ไปคุยกันตอนไหนตกลงกันจริงเหรอ ลิเวอร์พูลเนี่ยนะยอมจ่ายเหรอ แล้วจ่ายก็เท่าไหร่แล้วเบนฟิก้าเขายอมจริงเหรอ ตกลงล่วงหน้าเนี่ยคือซัมเมอร์นะครับย้ำอีกทีนึงว่าซัมเมอร์ 2023 ผมไม่รู้ว่าสื่อเจ้านี้ไปเอาข้อมูลมาจากไหนแต่เป็นเจ้าที่ออกตัวแรงที่สุดเลย และไล่เรียงกันไปฮะมาดูสื่อเจ้าที่2ครับ เป็นนักข่าวที่ชื่อว่ากุสตาโวยาโลสนะครับ คนนี้เนี่ยเป็นสายข่าวของผู้สื่อข่าวของ ESPN นะอันเนี้ยมันจะเป็นคลิปนี้ คือ ESPN อาร์เจนตินาเนี่ยเขาก็รายงานถึงความคึกคักของพวกแฟนบอลอาร์เจนใช่ไหมฮะ แล้วเขาก็ พูดถึงเอนโซ เฟร์นันเดสครับ นะ เขาบอกว่า ลิเวอร์พูลเนี่ยพร้อมจ่ายครับค่าฉีกสัญญา120ล้านปอนด์ ไอ้120ล้านยูโรอันนี้คือค่าฉีกสัญญาหลักยูโรนะแต่ถ้าแปลงเป็นเงินปอนด์เนี่ย100กับอีก3ล้านปอนด์นะฮะ103มาแหละนะครับถ้าเป็นเงินปอนด์ซึ่ง ถ้าเกิดลิเวอร์พูลยอมจ่ายจำนวนเงินนี้จริงๆริเวอร์เพลทครับสโมสรเก่าของเอนโซเนี่ยจะได้รับเงินส่วนแบ่งในการขายก็คือ30ล้านยูโร นะครับ ในขณะที่สัญญาส่วนตัวกับนักเตะเนี่ยอันนี้เขาใช้คำว่าใกล้จะตกลง สัญญาส่วนตัวนะคือนั่นแปลว่าผู้สื่อข่าวคนนี้ออกตัวแรงพอๆกันเลย ว่า ลิเวอร์พูลพร้อมจ่ายในจำนวนเงินเท่านี้เท่านี้แล้วก็สัญญากับนักเตะก็ใกล้จะตกลงกันแล้วนะครับทีนี้ต้องไปหาคำตอบครับว่าเอาแล้วอีกไอคนที่2เนี่ยกุสตาโวยาโรสของ ESPN เนี่ย เขามีความน่าเชื่อถือขนาดไหน ก็ต้องไปติดตามเพจนี้ฮะ All About Argentina ครับเป็นเพจแฟนบอลอาร์เจนตินาที่มีผู้ติดตามกว่า140,000แน่นอนเขาต้องเชี่ยวชาญเรื่องข่าวอาร์เจนตินาแหล่งข่าวอาร์เจนตินาอยู่แล้วใช่ไหมฮะ เขาบอกแบบนี้ฮะเขาบอกว่าให้รอติดตามแหล่งข้อมูลที่ confirm มากกว่านี้อีกหน่อยอันนี้อย่างแรกนะฮะอย่างที่2มีคนถามว่าแล้วไอ้นักข่าวคนนี้น่าเชื่อถือไหม เพจ All About Argentina บอกว่าผมไม่สามารถบอกได้ 100% นะว่าจริงไหมข่าวนี้แต่โดยปกติแล้วเนี่ยกุสตาโวเนี่ย usually เลยนะก็โดยปกติแล้วเป็นนักข่าวที่ จะแม่นในเรื่องของข่าว National Team อ่ะก็คือ ถ้าเป็นข่าวแบบทีมชาติอาร์เจนตินาอะไรที่เป็นทีมชาติอาร์เจนตินาโดยตรงอ่ะ จะค่อนข้างน่าเชื่อถือแต่แบบ เกี่ยวกับซื้อขายนักเตะเนี่ยเขาบอกว่า let's see ให้รอดูเขายังยืนยัน confirm ไม่ได้ดังนั้น สรุปตรงนี้ก็คือ กุซาโวเนี่ย เดี๋ยวให้ดูหน้า เราอาจจะต้องกรองก่อนถ้าเป็นข่าวซื้อขาย แต่ว่าความสัมพันธ์เลยเขาก็เป็นแบบเหมือนเขามีข่าววงในเกี่ยวกับริเวอร์เพลทด้วยไม่รู้เขาจะแอบเชียร์ให้ขายได้เพื่อแบบ ส่วนแบ่งในการขายให้ริเวอร์เพลทหรือเปล่าไงเพราะเขาเป็นนักข่าวสายริเวอร์เพลทด้วยในอีกส่วนหนึ่ง ตรงนี้ก็ต้องรอติดตามดูแต่เห็นไหมฮะสองสื่อออกตัวแรงมากมาดูสื่อที่ออกตัวไม่แรงแล้วก็เป็นสื่อที่ท่านนับในบรรดาที่รายงานในวันนี้เนี่ยดังที่สุดเพราะว่ามีผู้ติดตาม2ล้านนะครับอย่างวาสกี้สปอร์ตเป็นสื่ออาร์เจนตินาอีกเจ้าหนึ่ง เขาบอกนะครับว่า วาสกี้สปอร์ตเนี่ย จะออกตัวไม่แรงและ ฟังสิ่งที่เขารายงานนะมันค่อนข้างมีความสมเหตุสมผลมากกว่า2เจ้าแรก วาสกี้สปอร์ตบอกว่า ลิเวอร์พูลเนี่ยสนใจเอนโซจริงๆนะและได้มีการติดต่อกับเอเย่นนักเตะ ไปบ้างแล้ว มีการยื่นสัญญาเบื้องต้นแบบว่าเฮ้ยแบบพูดกับเอเย่นอะว่าเฮ้ย อ่ะถ้ามาลิเวอร์พูลเราจะให้สัญญาประมาณนี้นะค่าเหนื่อยเท่านี้โอเคไหมแต่เขาก็ยังไม่ได้บอกนะว่า agreement แบบว่าตกลงกับนักเตะอะไรแล้วยังไม่ได้พูดใดๆทั้งนั้น แล้วก็วาสกี้สปอร์ตย้ำด้วยครับว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลเองเป็นเพียงแค่การคุยกับเอเย่นนักเตะยังไม่ได้คุยกับเบนฟิก้าใดๆมาดริดเองเป็นอีกทีมหนึ่งก็สนใจแต่ตอนนี้ยังไม่มีทีมไหนไปคุยกับเบนฟิก้าซึ่งตรงนี้ ตรงกับโรมาโน่ครับโรมาโน่ก็บอกว่ายังไม่มีทีมไหนไปคุยกับเบนฟิก้า ดังนั้นถ้าเราจะอิงว่าวาสกี้สปอร์ตน่าเชื่อถือกว่า มันไปหักล้าง2อันแรกได้เลยนะว่าลิเวอร์พูลยังไม่ได้ไปคุยกับเบนฟิก้าเลยแล้วจะมาตกลงอะไรกับเบนฟิก้าได้ยังไง อันนี้อาจจะเป็นการลบล้างได้ นะครับเหมือนเบรกสื่อเจ้าแรกแบบหัวทิ่มเหมือนกันนะดังนั้นตรงนี้ใช้วิจารณญาณแต่หนึ่งสิ่งครับคือ สื่ออาเจนพร้อมกันรายงานแบบนี้ไม่ว่าจะรายงานเชิงเต้าไปหน่อยหรือจะเชิงแบบอยู่ในความเป็นจริงอย่างวาสกี้สปอร์ตที่ค่อนข้างเป็นไปได้ที่ว่า คุยกับเอเย่นไปบ้างแล้วแต่สิ่งหนึ่งที่ยืนยันได้คือลิเวอร์พูลสนใจเอนโซด้วย ไม่งั้นสื่ออาเจนไม่เล่นกันขนาดนี้ถูกไหมมันต้องมีมูลอะไรบางอย่างอ่ะถูกไหม แต่ ยังไงก็ต้องติดตามต่อไปจริงๆมีสื่ออีกเจ้าหนึ่งที่น่าเชื่อถือแบบ กว่าไอวาสกี้สปอร์ตเลยนะ คือ TYC Sport นี่คือสื่อเจ้าที่ดังที่สุดของอาร์เจนตินาดูผู้ติดตามครับ 3.5 ล้าน แต่ จนถึงตอนนี้ TYC Sport ยังไม่ได้รายงานว่าเอนโซเกี่ยวกับลิเวอร์พูลอัปเดตอะไรยังไม่ได้มีออกมาพูดอะไร สิ่งที่ผมจะสื่อก็คือถ้าเกิดวันหนึ่ง TYC Sport รายงานว่าเอนโซกับลิเวอร์พูลใกล้เคียงอะไรกันขึ้นมาอันนั้นเชื่อได้แต่ตอนนี้ TYC Sport ยังคงนิ่งอยู่ นิ่งกริบอยู่นะฮะ โอเค ทีนี้ฮะ ยังมีข่าวสารอื่นๆมาฝากเพื่อนๆเพิ่มเติมด้วยครับมีเรื่องราวเกี่ยวกับอัมราบัตแล้วก็อีกหลายเรื่องเลยนะติดตามด้วยนะครับแต่ก่อนอื่นขอบคุณสปอนเซอร์ก่อนเนาะสำหรับ รถยนต์ New Suzuki Ertiga นะครับ Smart Hybrid นะครับ The Power of Smart นะครับเต็มที่ทุกฟังก์ชันเต็มพลังไฮบริดนะครับรถยนต์3แถว7ที่นั่งตอบโจทย์ทุกการใช้งานเนาะพร้อมเทคโนโลยีไฮบริดใหม่ช่วยให้เครื่องยนต์ทำงานเต็มประสิทธิภาพประหยัดน้ำมันเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมสนใจนะครับช่วงนี้มีงาน Motor Expo นะครับที่ Impact Challenger เมืองทองธานีไปดูคันเป็นๆได้หรือไปที่โชว์รูมทั่วประเทศไปดูคันเป็นๆสอบถามเพิ่มเติมได้เช่นกันสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่เว็บไซต์ suzuki.co.th นะครับ นะอ่ะมากันที่นี่ฮะ เรื่องราวของอัมราบัตนะครับมาดูเอเย่นของอัมราบัตพูดหน่อยฮะ เอเย่นของโซฟิยานอัมราบัตเนี่ยชื่อว่าอัลเบโตมาเรียจิมมี่ฟอนตาน่านะครับเขาก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับโดยเอเย่นบอกว่าณเวลานี้เนี่ยนะตัวนักเตะยังมีสัญญาระยะยาวกับทางฟิออเรนติน่าและก็มี ออปชั่นในการขยายสัญญาเพิ่มเติมออกไปด้วย ดังนั้นก็ต้องบอกว่านักเตะเนี่ย ในส่วนหนึ่งก็ยังมีความสุขดีกับสโมสรด้วยแต่อย่างไรก็ตามเขาบอกว่า ผมจะไม่ปฏิเสธในการรับสายจากทีมอื่นอารมณ์ประมาณว่าพร้อมรับฟังข้อเสนอจากทีมอื่นด้วย แล้วก็ไม่ตัดสินใจอนาคตด้วยตอนนี้ก็คือยังเปิดกว้างสำหรับการอยู่ฟิออต่อหรือแม้กระทั่งการย้ายออกจากทีมก็ตาม ก็ค่อนข้างเป็นแบบเปิดประตูเครื่องหมายปลายเปิดไม่ได้ฟันธงชัดอะไรสักเท่าไหร่สำหรับเอเย่นค่อนข้างแบบแง้มประตูพอสมควรนะครับ มาดูกันที่ซานเดอร์เบิร์กนะครับหรือว่าซานเดอร์แบเก้ผมไม่มั่นใจว่าอ่านแบบไหนนะแต่เอาเป็นว่าเป็นข่าวกับเรามานานปี 2 ปีแล้วนะครับล่าสุดฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับนักข่าวคนดังนะครับที่มีความน่าเชื่อถือสูงนะครับก็ confirm ว่าณ moment ตอนนี้ลิเวอร์พูลไม่ได้สนใจซานเดอร์แบเก้แล้วนะผมขอใช้แบเก้แล้วกัน นะไม่ได้สนใจแล้ว เพราะว่าที่ผ่านมาฟอร์มของเจ้าตัวยังไม่ได้โดดเด่นหรือว่าดีพอที่ลิเวอร์พูลจะสามารถแบบ ไปดึงตัวมาล่าได้อารมณ์ประมาณว่าถ้าตัวนักเตะเนี่ย เป็นนักเตะที่ดีนะแต่ถ้าอยากย้ายไปทีมใหญ่กว่านี้ต้องสม่ำเสมอกว่านี้อารมณ์ประมาณนั้นเขาบอกว่า เนี่ย he was on Liverpool list 2 years ago นะครับก็คือเคยอยู่ใน list รายชื่อที่ลิเวอร์พูลสนใจเมื่อ2ปีก่อน was on was แปลว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมาแล้วนะครับและจบไปแล้ว นะดังนั้น ต่อไปนี้เราอาจจะจบดีลนี้จริงๆฮะต่อไปนี้ถ้ามีข่าวต่อแซนเดอร์เบอร์เกอร์ก็จบไปแล้วลิเวอร์พูลไม่เอาแล้วลิเวอร์พูลไปที่คนอื่นหมดแล้วนะฮะ อ่ะยังอยู่กันที่เรื่องราวของฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับแต่ว่าอันนี้เขาไปสัมภาษณ์นะครับใน The United Stand นะครับนะก็เป็นยูทูบเบอร์ United Stand จะช่องที่ดังที่สุด มีผู้ติดตาม 1.5 ล้านก็เชิญโรมาโน่มาอัปเดตเกี่ยวกับข่าวซื้อขายของแมนยูนะฮะแต่หนึ่งในนั้นเนี่ยพิธีกรสาวเนี่ยก็ถามโรมาโน่ถึงเบลลิงแฮมด้วยว่าแมนยูมีลุ้นบ้างไหมนะฮะ โรมาโน่ก็บอกนะครับว่า ผมพูดตรงๆว่ายากจริงๆสำหรับโอกาสของแมนยูนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยทีมที่เป็นทีมที่เต็งหนักแล้วก็พยายามหนักที่สุดก็คือลิเวอร์พูลนะฮะโรมาโน่บอกเลยครับว่าลิเวอร์พูลเนี่ยพร้อมทุ่มหนักดีลเบลลิงแฮม เพราะว่า พอพลาดชูอาเมนี่และเมื่อซัมเมอร์เนี่ยก็ไม่สามารถเซ็นเบลลิงแฮมได้ด้วยเพราะว่าเบลลิงแฮมไม่พร้อมย้ายเนี่ย คือไม่สามารถได้ตัวเลือกที่ต้องการเนี่ย ก็เลือกที่จะใช้วิธีในการยืมตัวอาตูเมโลมาก่อนเราจำกันได้ไหมโรมาโน่ก็เล่าให้ฟังย้อนนิดนึงนะและการยืมตัวอาตูเมโลเนี่ยโรมาโน่บอกว่านั่นคือการ save เงินเลย save เงินเอาไว้จัดหนักในการซื้อเบลลิงแฮมเลยโรมาโน่พูดแบบนี้เลยคือมันคือ save เงินไปแล้วอ่ะ คือถ้าไปซื้อใครเมื่อตอนซัมเมอร์มันก็เหมือนการใช้เงินไปแล้วไงแต่เนี่ยเงินมันยังดองอยู่อ่ะดองเพื่อเอามาซื้อจูดแล้วคล็อปหมายมั่นปั้นมือว่าอยากได้จูดให้ได้เลยนะครับตอนนี้โรมาโน่บอกว่าเจอร์เก้นคล็อปกับลิเวอร์พูลเนี่ยพยายามอย่างหนัก ผลักดันดีลของจูดเบลลิงแฮมแบบสุดๆเลยได้มีการพูดคุยกับตัวแทนนักเตะไปแล้วนะครับแต่ทุกอย่างยังไม่จบนะโรมาโน่บอกแมนซิตี้เนี่ยยังอยู่ในการแข่งขันแล้วแมนซิตี้เนี่ยพร้อมทุ่มเงินด้วยนะในตอนที่เดี๋ยวจะมาล่าเมื่อไหร่เดี๋ยวแมนซิตี้ก็พร้อมทุ่มสู้เหมือนกัน นะครับส่วนมาดริดเนี่ยก็สนใจแต่มาดริดดูเหมือนตอนนี้จะแบบค่อนข้างมี limit ในใจอะ มาดริดเหมือนมีตัวเลขในใจว่าถ้าตัวเลขเกินประมาณนี้ประมาณนี้เราไม่เอาราคา over เราไม่เอาเราจะหันไปเอาคนอื่นก็คือเหมือนมาดริดค่อนข้างมีเหยียบเบรกอะ มีเหยียบเบรกตัวเองไม่ได้แบบว่าทุ่มสุดล่าสุดเท่ากับแมนซิตี้หรือว่าลิเวอร์พูลนะโรมาโน่บอกว่า2ทีมเต็งตอนนี้คือลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้แต่เชลซีก็ประมาทไม่ได้เชลซีอาจจะเป็น ตัวไกลๆที่ประมาทไม่ได้เหมือนกันนะครับณตอนนี้สโมสรจากอังกฤษถือว่ามีโอกาสเยอะกว่า ก็แต่แบบมาดริดโอกาสน้อยมากณตอนนี้นะครับ เขายังย้ำนะครับว่าคุณพ่อของเบลลิงแฮมที่ชื่อว่าคุณพ่อมาร์คเบลลิงแฮมเนี่ย เป็นคนที่คุยนะตอนนี้เป็นเอเย่นไปแล้วเหมือนเป็นคนคุยทุกอย่างเดี๋ยวหลังจากนี้จะรอคุยอนาคตกับดอร์ทมุนด์ว่าจะเป็นทิศทางอย่างไรสำหรับเดี๋ยวคุณพ่อจะไปคุยกับสโมสรอีกทีนึง นะครับประมาณนี้ นะ อ่ะ ยังไม่หมดนะเกี่ยวกับเรื่องราวของจูดเบลลิงแฮมเนาะ มาดูเควินพาลเมอร์ครับนักข่าวอาวุโสคนหนึ่งนะครับก็ต้องกรองไว้นิดนึงแต่เขาบอกว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลเป็นเต็งในการเซ็นเบลลิงแฮมนะครับแล้วก็ลิเวอร์พูลจะพยายามทำให้สำเร็จลุล่วงให้ได้ แล้วถ้าทำได้เนี่ยเขาบอก it would be a real statement signing เลยจะเป็นแบบการเซ็นสัญญาที่เป็นการประกาศให้แบบทีมอื่นๆรู้เลยว่าเฮ้ยลิเวอร์พูลเอาจริงเอาจังนะเว้ยกับการแบบซื้อผู้เล่นระดับท็อปเข้าร่วมทีม นะครับ ทิ้งท้ายมาดูสีสันครับคุณแม่คนที่เพื่อนๆเห็นในข้างขวาเนี่ยนะผู้หญิงคนนี้ คือคุณแม่ของเอ็มบัปเป้นะ ส่วนคนซ้ายเนี่ยคือเพื่อนของเขานะ คนที่โพสต์เนี่ยเขาชื่อว่าเด รี่เมนซ่า นะดอนอะไรวะเนี่ยดอนเบซี่นะฮะ เขาก็เป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลนะแล้วคนที่เห็นในภาพในด้านซ้ายก็เป็นเพื่อนเขาเขาบอกว่านี่ เขาบอกว่าเนี่ยผมได้อันนี้คือเกมที่อังกฤษแพ้ฝรั่งเศสนะ เกมที่อังกฤษแพ้ฝรั่งเศสนะซึ่งคุณแม่เขาก็ไปดูด้วยแล้วเขาอยู่ใกล้ๆตรงนั้นไงเขาก็ไปทักคุณแม่ของเอ็มบัปเป้ แล้วบอกว่านี่อันนี้เพื่อนผมนะเพื่อนผมถ่ายรูปกับคุณแม่เอ็มบัปเป้ เราอ่ะจะไม่บอกหรอกว่าเราคุยอะไรกับคุณแม่เอ็มบัปเป้นะ แต่บอกได้แค่ว่านี่ คุณแม่เอ็มบัปเป้ชี้มาที่ตาเสื้อสโมสรลิเวอร์พูล คือเราทุกคนทราบกันดีครับถ้าใครเคยได้ตามอ่านข่าวของคุณแม่เอ็มบัปเป้นะคุณแม่เอ็มบัปเป้เคยให้สัมภาษณ์กับสื่อเลยนะว่าเป็นแฟนบอลลิเวอร์พูล คุณแม่ปลื้มลิเวอร์พูล ผมก็ว่าลึกๆแหละคุณแม่ก็อยากให้เอ็มบัปเป้มาลิเวอร์พูลแหละแต่ว่าถามลิเวอร์พูลก่อนว่าลิเวอร์พูลมีตังค์จ่ายค่าเหนื่อยหรือเปล่า ก็ลูกคุณแม่รับสัปดาห์ละขนาดไหนอ่ะ ถ้าคุณแม่ลูกคุณแม่รับสัก 200,000 300,000 เนี่ยพอเป็นไปได้แต่ลูกคุณแม่เนี่ยรับ 600,000 700,000 800,000 900,000 เนี่ย มันเป็นไปไม่ได้ครับคุณแม่นะ คุณแม่ต้องไปกล่อมลูกตัวเองเหมือนกันนะว่าค่าเหนื่อยเบาหน่อยถ้าเกิดอยากให้มันเป็นจริงอ่ะนะครับ อันนี้ผมขอแซวคุณแม่เขากลับนะอ่ะประมาณนี้ทิ้งท้ายที่ซาร่าครับเหมือนจะไปเยี่ยมเยียนเด็กๆที่โรงพยาบาลที่เด็กๆที่มีความพิการ ทางด้านร่างกายเนี่ย แล้วก็แบบเป็นกันเองกับเด็กๆมากถือว่าเป็น ภาพสีสันที่เรียกได้ว่า เห็นแล้วต้องเกิดรอยยิ้มเลยฮะว่าโมซาร่าเป็นกันเองกับเด็กๆทุกคนแบบนี้อยู่แล้วนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับอย่าลืมบัตรโคตรแอ็คนะฮะแฟนมีตลิเวอร์พูลเจอเชลซีนะครับก็ add ไลน์พรีเมียมคาพิซซ่าเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้แล้วก็เข้าไปสั่งซื้อได้ตอนนี้บัตรยังเหลืออยู่นะครับครึ่งหนึ่งนี่นะครับกดตรงนี้เข้าไปใน add ไลน์แล้วกดเข้าไปตรงนี้นะครับโอเคเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ ขอบคุณทุกคนฝากกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในช่องของผมให้ด้วยนะครับวันนี้หมดเวลาลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ